วันนี้ก็ได้เวลามาร์กหน้ากับน้องยางมะละกออีกแล้วนะคะทุกคนพบกันกับน้องยางมะละกออีกแล้ว เอาให้ลิงเอาอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าทำให้สุดไปให้เห็นแล้วทำให้หูถ้าเกิดมันบ่ได้เฮาก็ไปสูตรใหม่ตัวเนาะเฮาก็คนได้ดิ อันนี้มะกอเจ๊ไก่ก็คือล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะทุกคน หลังจากนั้นค่อยก็จะปาดหัวคนแบบนี้เลยอู้ยางดูสิ แล้วยางมันก็จะหยดลงมาแบบนี้สิใส่ถ้วยรองหรือบ่รองก็ได้ เอาแบบดิบๆเลยคือข่อยข่อยดิบอยู่แล้ว เขาบอกว่าอิหยังมันดี แต่ว่าข่อยเทสแล้วมันบ่ได้ขึ้นผื่นเพราะอย่างนั้น มันก็น่าจะไปต่อได้สิ เอาแต่พอกแต่ตรงที่มันเป็นกระหนาๆของข่อยนี่แหละ ซึ่งอย่างอื่นมันคือจางไปแล้ว นี่ มันไม่แพ้เฮาก็ชนะซั่นตั่วคันมันคันคันเกิดมันชนะเฮาก็แพ้ส่ำนั้นเอง แต่ตอนนี้เรายังไม่แพ้ เราจะพอกทิ้งไว้แค่ค่ะสามนาทีคือเก่า นี่ค่ะ เอาชัดๆจังๆเด็ดๆ เดี๋ยวจะหาว่าเจ๊ไม่ใจ แล้วก็จะหาว่าข่อยนี่มโนภาพไปเอง อะไรที่ผู้เฒ่าเพิ่นเว้ามา เชื่อไว้บ้างก็ดี แต่ไม่เชื่อก็ดี แล้วแต่เรา แต่ว่าเป็นหยังคนคือว่ามันแรง ขนาดถูกมือยังคัน อันนี้ข่อยก็เห็นด้วยเดะ เมื่อก่อนข่อยก็คิดจั่งซั้นคือเจ้านั่นล่ะ ว่าขนาดถูกมือมันยังคันเลย แล้วถ้าเกิดเอามาพอกหน้าแบบนี้มันสิเป็นจั่งใด ในเมื่อ เขาบอกว่ามันได้ เราก็ลองเบิ่ง แต่ตอนแรกข่อยก็บ่ได้เอามาพอกหน้าแบบนี้เลยเดะ คือเอามาแต้มตรงจุดตรงที่มันเป็นกระตรงนำแขนแหม สังเกตไหมคนที่ทำงานกลางแจ้งตากแดดเฮ็ดนาเฮ็ดไร่มันจะมีอยู่แล้ว เราจะเป็นกระขึ้นตรงแขน หรือแม้กระทั่งคนเบิดเมนส์เลือดลมไม่ดีประจำเดือนมาไม่ปกติ มันจะขึ้นกระเลย ผิวก็จะลอกเป็นขุย ตรงแขนอะสังเกตเจ้าของเบิ่ง ข่อยก็ลองเอาไปแต้มเบิ่งคือกัน แต่มันไม่ได้กัดไง แล้วกระรู้สึกว่ามันค่อยๆ มันรู้สึกว่ากระตรงนั้นมันจางๆลงก็เลยเออ ลองหน้าสักครั้งหนึ่ง นี่เดี๋ยวพอกไว้สามนาทีเลย เราก็มาล้างหน้าไปพร้อมกัน โอ้ มายืนสิงยังอยู่ตรงนี้
เจ้ายีเจ้าท้ายคลิปเสร็จ
บ่เสร็จง่ายแล้ว
บ่หมายถึงว่าเห็นเจ้าสิสต็อปคลิป
บ่
อยู่ข้าง
อีมันบัง โอ้
ขอโทษ
และนี่ก็คือหน้าที่พอกด้วยยางมะละกอได้สามนาทีแล้วค่ะทุกคน พร้อมที่จะทำการล้างหน้าแล้ว เขาอย่าไปพอกจนเกินเวลาสามนาทีนะ มันอาจจะกัดหน้าแห้งจนเกินไปเด้อ ขนาดตอนนี้เจ๊เป็นคนที่พอกยางมะละกอแบบสม่ำเสมอยังรู้สึกว่ามันยิบๆอยู่เลยนะ มาไปล้างหน้าไปด้วยกันค่ะทุกคน และนี่คือสามนาทีที่เจ๊ไก่ก็รอคอยและหลายคนก็รอคอย ว่ายางมะละกอจะกัดเบอร์ไหน โอ้ กัดเบอร์นี่แหละค่ะทุกคน ได้อยู่นะ มันนิ่มอะ รู้สึกว่าหนามัน ตรงที่เอายางมะกอพอกมันเป็นนิ่มๆนะ มีผื่นไหมดูชิ ไม่มีนะ มีแต่กะ นักผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่า กะจะหาย มันต้องไปจี้ว่าซั่นเพราะฉะนั้นแล้วค่อยจะลองดูซิว่า มันไปมันไม่จำเป็นต้องจี้ไหม หรือจะปล่อยหรือจะทำแบบสูตรธรรมชาติแบบนี้ให้มันค่อยๆลดเลือนมันจะเป็นไปได้หรือไม่ เพราะฉะนั้นแล้วมาเป็นกำลังใจให้ข่อยด้วยเด้อค่ะทุกคน โอเคยางมะละกอในวันนี้ก็ผ่านฉลุยไปได้ด้วยดีนะ นี่ นิ่มดีอ่ะ very good ค่ะทุกคน